เวลาเกิดบอกนิสัยและวาสนา EP 1 นะครับ ซึ่ง EP 1 ก็จะครอบคลุมในช่วง 6 โมงเช้าไปจนถึง 18 นาฬิกานะครับ ส่วนในช่วงภาคเย็นผมจะทำเป็นคลิป EP ที่ 2 ยังไงก็ติดตามนะครับ เวลาเกิดแต่ละเวลาเกิดนั้น นิสัยและวาสนาจะเป็นอย่างไรอยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากทุกท่านกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามแบบเห็นโพสต์ก่อน ฝากแชร์ด้วยตรงนี้กราบขอบพระคุณ และที่สำคัญครับ อุดหนุนให้กากิจคอนเฟิร์มที่รวบรวมทั้งฮวงจุ้ย ดวง ปากัว กระจกแปดเหลี่ยมคาถาเงินล้านไว้ในเรือนเดียวกันเลยนะครับ ราคา 2,999 บาทใส่แล้วอย่างกับนาฬิกาเรือนละ 10 ล้านเลยนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ในข้อความหรือพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์หรือโทรเบอร์ 0859743945 ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในช่วง 6 โมง 1 นาทีจนถึง 7 โมง 30 นาทีตามตำราบอกว่าเป็นคนมีสติปัญญาปราดเปรื่องแรกเกิดจะเลี้ยงยากหรือว่ารกพันคอพ่อแม่อาจจะผ่าออกมีการเฉียดตายตอนเด็กจะเลี้ยงยากหน่อยนะครับดวงชะตามักจะมีศัตรูมาเบียดเบียนแต่มักจะมีอำนาจและทรัพย์สินได้พึ่งคู่ครองมีหลักฐานเพราะคู่ครองนะครับสำหรับท่านที่เกิดในช่วง 7 โมง 30 นาทีถึง 9 นาฬิกานะครับเป็นคนมีวาทศิลป์ดีเจ้าปัญญาชอบสังคมมักมีเคราะห์เกี่ยวกับน้ำและที่สูงต้องจากถิ่นที่เกิดเกิดที่หนึ่งไปโตที่หนึ่งหรือเรียนอย่างหนึ่งจบมาอย่างหนึ่งก็ทำงานอีกอย่างหนึ่งไม่ตรงสายนะครับสำหรับท่านที่เกิดในช่วง 9 โมง 1 นาทีถึง 10 โมง 30 นาทีนะครับเป็นคนค่อนข้างรั้นเชื่อมั่นในตัวเองขวานผ่าซากพูดจาตรงโผงผางเป็นคนไม่กลัวใครยอมหักไม่ยอมงอออกจะเป็นคนว่านอนสอนยากนิดนึงฮะบางครั้งเวลาไม่พอใจอะไรใครมีความคิดอะไรเนี่ยมักจะเอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่เลยนะครับแต่ต้องระมัดระวังจะเดือดร้อนเพราะมิตรสหายจะโกงหรือทำให้คุณเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองนะครับเมื่อเยาว์วัยจะเลี้ยงยากนะครับสำหรับท่านที่เกิดในช่วง 10 โมง 31 ถึงช่วง 12 นาฬิกาคือเที่ยงนั่นเองนะฮะต้องบอกว่าเป็นคนที่มีเพื่อนญาติพี่น้องแต่พึ่งไม่ได้เป็นคนที่เหมือนเพื่อนเยอะแต่เหงาและก็คุณเองนั้นชีวิตนะฮะมักจะประสบกับความพลัดพรากอาจจะไปได้ดียังต่างถิ่นแดนไกลไม่ได้อยู่ในถิ่นฐานบ้านเกิดตัวเองหรือตอนเกิดมานั้นครอบครัวมีปัญหาดวงชะตาให้เก็บเงินให้ดีอย่าไปเชื่อให้ใครหยิบยืมหรือใครชักชวนไปลงทุนห้ามเด็ดขาดไม่งั้นจะเสียทรัพย์นะครับในช่วงเวลา 12 นาฬิกา 1 นาทีถึง 13 นาฬิกา 30 นาทีตามตำราบอกว่าแรกเกิดได้ผู้อื่นเลี้ยงจึงจะดีมีปัญหาด้านคู่ครองรักแรกมักผิดหวังจะสมหวังหลังจากคู่คนที่ 2 หรือคนที่ 3 ไปแล้วนะครับระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับฟืนไฟของร้อนมีทุกข์เพราะคนใกล้ชิดใกล้ตัวจะทำให้เสียหายต้องระมัดระวังนะครับสำหรับที่เกิดในช่วง 13 นาฬิกา 30 นาทีถึง 15 นาฬิกานะครับตามตำราเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนมีตำหนิไฝและปานในที่ลับเป็นคนมีความรู้ความสามารถด้านการพูดการสอนชะตาชีวิตจะประสบความสำเร็จในชีวิตมีเกียรติยศสูงครับถ้าที่เกิดช่วง 15 นาฬิกา 1 นาทีถึง 16 6.30 นะครับเป็นคนที่ดื้อไม่ยอมคนจิตใจกล้าหาญตัดสินใจเร็วชอบเป็นหัวหน้าคนลำบากเพราะมิตรสหายและบริวารญาติพี่น้องพึ่งพาอาศัยได้ยากนะครับสำหรับช่วง 16:30 น.ถึง 18 นาฬิกานะครับเมื่อแรกเกิดจะเลี้ยงยากขี้โลกตั้งแต่เด็กเป็นคนทะนงตนชอบอวดรู้มักเก่งทางช่างเก่งทางฝีมือเป็นดวงชะตาที่เรียนไม่เก่งแต่เอาตัวรอดเป็นดวงชะตาที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไหม้ผ่านชีวิตที่ย่ำแย่มาหลายครั้งแต่ก็รอดพ้นไปได้ทุกครั้งเส้นยาแดงผ่าแปดในดวงชะตาจริงๆครับ สำหรับท่านใดนะครับที่รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองนั้นมีอุปสรรคดวงชะตาอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับวันนี้kritconfirm มีตัวช่วยมานะครับนอกจากตัวช่วยนี้นะครับเป็นเครื่องรางความเป็นมงคลนั่นก็คือนาฬิกากฤษคอนเฟิร์มวอชรุ่นเงินไหลมานะครับท่านดูการออกแบบนะครับจะออกแบบเหมือนนาฬิกาเรือนแพงๆเลยนะครับใส่ในข้อมือปุ๊บเนี่ยก็ดูรวยทันทีเลยนะฮะและที่สำคัญครับยังประดับด้วยเพชร CZ ตัวเรือนนั้นก็เป็นสแตนเลสด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับก็สามารถกันน้ำได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เอาไปใส่ดำน้ำนะต้องบอกก่อนนะครับก็คือใส่ล้างมือได้นะฮะและที่สำคัญครับด้านหน้าจะมีผังปากัวนะครับจะมีคุณสมบัติแบบยันแปดเหลี่ยมของจีนเลยนะครับซึ่งยันแปดเหลี่ยมของจีนนั้นจะกันสิ่งอัปมงคลแก้ฮวงจุ้ยในทิศที่ร้ายๆแก้ดวงจิตดวงวิญญาณที่ไม่ดีได้เลยและที่สำคัญครับยังเป็นความมงคล8ประการตามศาสตร์การจัดฮวงจุ้ยของลัทธิเต๋าหมวกดำด้วยนะครับนั่นก็คืออาชีพความรู้สุขภาพทรัพย์ชื่อเสียงความรักและก็บุตรคู่อุปถัมภ์นะครับให้กับคุณในด้านหน้าเลยนะครับเรียกได้ว่าใส่แล้วก็เหมือนมีฮวงจุ้ยที่ดีมียันแปดเหลี่ยมติดตัวท่านนะครับในด้านหลังนะฮะก็เป็นยันมหาอุดซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดในทางวิชาโหราศาสตร์เลยนะครับจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาคุณให้สูงส่งอยู่เสมอนะครับเรียกได้ว่าไม่มีดวงอะไรที่เด่นกว่าดวงมหาอุดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านได้ใส่สิ่งที่สูงสุดของโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์อินเดียไปด้วยเลยนะครับและที่สำคัญด้านหลังนะครับยังมีหัวใจพระคาถาเงินล้านเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคาถาเสริมมงคลเรียกทรัพย์เรียกโชคอย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลตลอดเลยนะครับรุ่นนี้ราคาที่ 2,999 บาทนะครับท่านสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางข้อความนะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ 0859743945 ได้เลยนะครับ